เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันที่นี่ในรายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus รายการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่าง 105 Smile Thailand กับสมาคมวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยอยู่กับผมเมธีเตชะชัยวงศ์ครับเรื่องราวของข่าวสารที่น่าสนใจนั้นมีตลอดเวลานะครับตอนนี้ไปติดตามกับพี่ต่อดร.สหภาพวีรคามินแล้วก็คุณเบิร์ตครับคุณชลกนกพยัตวิภูเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวที่น่าสนใจกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังช่วงแรกนะคะจับกระแสสื่อค่ะอยู่กับดิฉันชลกนกพยัตวิภูค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สหภาพวีรฆามินทร์หรือพี่ต่อวงทูค่ะสวัสดีพี่ต่อค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ต่อคะวันนี้จะชวนพูดคุยในประเด็นถึงเรื่องของการ
ครับ
เตือนภัยกันนิดนึงค่ะพี่ต่อแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นจากการ
อืม
ติดตามข่าวหรือว่าจากการฟังในเรื่องของสื่อสารมวลชนนะคะพี่ต่อ
อืมครับ
ในเพจ Drama Addict ค่ะเขาก็มีการแชร์เรื่องนี้เอาไว้นะคะ
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมาเป็นรูป CT สแกนค่ะซึ่งตอนแรกก็เข้าไปดูว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรหรอซึ่ง
ครับผม อืม
พอเขาอธิบายมามันน่ากลัวมากเลยนะคะซึ่งมันในภาพเนี่ยมันเป็น
ครับ
CT สแกนของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะเป็นสะโพกกระดูกสะโพกนะคะ
ครับ ครับ
ที่ เขาบอกว่ากินน้ำสมุนไพรที่ใส่สเตียรอยด์เข้าไปค่ะพี่ต่อ
อืม ครับ
ตอนแรกเวลาดูก็ดูไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เขาก็อธิบายนะคะว่าเนี่ยปกติแล้วอะค่ะกระดูกสะโพกของเราเนี่ยตรงข้อต่อค่ะพี่ต่อมันก็จะมี
ครับ ครับ
เหมือนกับเบ้าสะโพกใช่ไหมคะเป็นกลมๆเนี่ยต่อกันเอาไว้
ครับผม อืม
ทีเนี้ยพอเรากิน
อืม
ตัวยาที่มันเป็นสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ยค่ะมันจะทำให้ตัวเบ้าสะโพกกลมๆเนี่ยมันสลายไปเลย
ครับ
พอมันสลายไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้กระดูกสะโพกเนี่ยค่ะพี่ต่อมันหลุดออกจากกัน
อืม อื
แล้วตอนนี้อาการของคุณยายคนนี้ก็คือเหมือนกับ
ม อืม
เดินไม่ได้ค่ะแล้วก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลซึ่งเขาก็สืบสาวที่มาที่ไปว่าเอ๊ะแล้วคุณยายไปเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะนะคะ
ครับ อืม
ก็กลายเป็นว่า สั่งน้ำที่มันเป็นน้ำสมุนไพรเนี่ยค่ะมาจาก
ครับ
ในสื่อที่เราฟังในวิทยุในโฆษณาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
สั่งมาทาน
ครับผม
พอสั่งมาทานเสร็จแล้วเนี่ยก็ทานต่อๆกันมาเรื่อยๆอะค่ะในที่สุด
อืม ครับ
ก็เกิดอาการตอนแรกคือเหมือนกับปวดก่อนพอปวดเสร็จแล้วเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลก็เจอภาพเอ็กซเรย์ซีทีสแกนออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่ต่อคุยประเด็นนี้ว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือเราฟังวิทยุเนี่ยค่ะที่อาจจะเป็นคลื่นท้องถิ่นเนี่ยบางทีเราก็ได้ยินในเรื่องของการขายสินค้าแบบนี้ที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้นี่เยอะมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ได้ยินบ่อยมากเลยพี่ขับไปสอนหนังสือที่ชลบุรีอะก็จะมีช่องหนึ่งที่พูดอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเอาตัวอย่างของคุณป้าท่านนั้นคุณป้าท่านนี้ออกมาคุยให้ฟังมาพูดอุ้ย กินสองขวดหายจากอาการนี้อาการนู้นเนี่ยเยอะมากเลยน้องเบิร์ต
ค่ะ
เออ <laughs> ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ คนที่รับสื่อประเภทอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเชื่อก็ได้ครับน้องเบิร์ตแล้วก็
อืม
รายการเนี้ยก็จะมีทุกวันเปิดสลับกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกช่องต่างๆนะครับน้องเบิร์ตต้องเข้าไปพวกกล่องต่างๆที่ต่างจังหวัดเขาใช้อะกล่องต่างๆที่มีโฆษณาเยอะๆอะก็จะมีไอ้น้ำสมุนไพรอะไรเงี้ยขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพอมันมีส่วนผสมของสเตียรอยด์เนี่ย
ค่ะ
มันจะให้ผลเร็วมาก
อืม
รู้สึกดีโดยเร็วแต่หารู้ไหมว่าไอ้สเตียรอยด์ที่สะสมเนี่ยมันจะมีผลแบบนี้แหละครับ ซึ่งเขาบอกว่าเคยมีการตรวจกันแล้วครั้งหนึ่งว่าส่วนใหญ่นะครับมันมักจะมีสารสเตียรอยด์ก็มีการเตือนกันบ่อยๆครับว่าเมื่อก่อนเคยจะทานยาลูกกลอนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยดูดีๆนะยาไทยบางอย่างเนี่ยมันใส่พวกสเตียรอยด์เยอะนะกินแล้วมันจะให้ผลดีเร็วแต่ว่า
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมันมีสเตียรอยด์อย่างเงี้ยตอนนั้นก็เลยกลัวอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ครับซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากเมืองไทยเราอ่ะมีการตรวจสอบในเรื่องเนี้ยไม่เยอะเท่าไหร่ครับน้องเบิร์ต
ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปัจจุบันยิ่งเป็นสื่อออนไลน์เนี่ยก็มีเยอะนะพวกเกินจริงเหล่านี้นะครับ
อืม
เปิดมาเปิดแล้วปิดตรวจสอบเปิดหน่อยๆนะเพจขายได้สักพักหนึ่งก็ปิดปิดแล้วก็ไปเปิดใหม่ใช้คำโฆษณาที่มันเกินจริงนะครับมีบทสัมภาษณ์มีรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับหลายคนก็หลงเชื่อครับเพราะมันถูก
อืม
pain point อะน้องเบิร์ตเช่น โอ้ยคุณรู้สึกปวดเมื่อยตรงนี้ไหมคุณเป็นตรงนี้ไหมอย่างนี้ไหม3 วันเห็นผล7 วันเห็นผลเนี่ยคนที่เป็นน่ะอยากหายทุกคนนะน้องเบิร์ต มันไปเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของ
ค่ะ
stimulus response เนี่ยมันถูกกระตุ้นนะครับน้องเบิร์ต
อืม
ด้วยสิ่งนี้ยิ่งเรามีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเรายิ่งรู้สึกเฮ้ย ต้องตอบสนองเข้าไปถามเข้าไปคุยทีนี้ส่งรีวิวมาเต็มเลย
อ่า
อ่านไปอ่านมาด้วยเรารู้สึกเชื่ออยู่แล้วเนี่ยเราก็เอ้ยลองสั่งมากินพอกินแล้วมันมีสารสเตียรอยด์ที่กินเฮ้ยรู้สึกมันเห็นผลเร็วเนี่ยทีนี้สั่งกินต่อเนื่องเลยคิดว่าจะให้หายขาดปรากฏว่าไอ้สเตียรอยด์เนี่ยแหละมันสะสมอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ
เนี่ย ก็มีค่อนข้างเยอะในยุคนี้ ครับ
อืมใช่ซึ่งปัญหาพวกเนี้ยมันจะเกิดกับพวกไอ้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยค่ะพี่ต่อคือมันเป็นเรื้อรังจนมันไม่หายสักทีมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับความรำคาญอะแล้วประกอบกับโอเคก็อาจจะลองมาใส่ใจด้านสุขภาพกันมากขึ้นมันก็เลยเหมือนกับมีโฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประเภทนี้อะค่ะซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีการสำรวจเหมือนกันนะคะทางอย.เขาก็ไปสำรวจว่าไอ้พวกผลิตภัณฑ์อาหารพวกที่มันโฆษณาเกินจริงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยแหละ
ใช่ ครับ อืม ครับ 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 ครับ
โดยเฉพาะพวก
ใช่
ลดความอ้วน อ่าเพิ่มคอลลาเจนผิวเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าอย่างต่างจังหวัดที่มีก็คือความสวยความงามส่วนพวกเครื่องดื่มสมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่ที่รักษาเบอร์หนึ่งเลยนะคะก็คือโรคเบาหวาน
อืม อืม อืมอืมความสวยความงาม ครับ
โรคมะเร็งอัมพาตกำจัดและขับสารพิษ
อืม อืม อืม
ตัวเนี้ยคือจะเป็นสิ่งที่แบบโฆษณากันเยอะที่สุดค่ะแล้วก็พวกยาแผนโบราณยาบำรุงร่างกายยาลูกกลอนอย่างที่พี่ต่อบอกอะค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็เอามาโฆษณาเกินจริงค่อนข้างเยอะทีนี้เขาก็บอกว่ากลยุทธ์พวกเนี้ยมันก็จะมีแบบเอาดารามาอ้างเนาะ
อืม ครับ ครับ อืม
หรือผู้ป่วยที่รับรองว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วหายหรืออ้างงานวิจัย
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วทางอย.เขาออกมาเตือนเหมือนกันค่ะว่าข้อเท็จจริงที่ควรรู้คือส่วนใหญ่ดาราเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วว่ามีการฟิตร่างกายออกกำลังกายกินอาหารดีอะไรอยู่แล้วไม่จำแบบไม่ใช่ว่าเฉพาะการบริโภคผลิตภัณฑ์ตามที่โฆษณาแล้วเห็นผลนะมันมีปัจจัยอื่นด้วยหรือถ้าอ้างผู้ป่วย
ใช่ ครับอืม อืม ครับ ใช่ หรือว่าเขาเป็นแค่พรีเซนเตอร์ หรือเขาเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นถูกจ้างมาให้พูดถึงผลิตภัณฑ์เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับเขาอาจจะไม่กินจริงก็ได้ใช่ไหม
เออใช่ ค่ะ เออไม่ได้กินจริง อืมอืม
อ่าอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ รวมไปถึงผู้ป่วยอย่างเงี้ยบางทีคือเขาก็รักษากับหมอด้วยไม่ได้ว่ากินอันเนี้ยแล้วหายเออหรือว่าเขาก็อาจจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเอออะไรแบบนี้ไปแล้วก็มา
อืม อ่าใช่ บังเอิญ
มันเออบังเอิญคือเมื่อก่อนพี่ต่อตอนที่เราเคยคุยกันเรื่องคีโตจำได้ไหมคะว่าแบบเออกินคีโตลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยพอช่วงหลังอะค่ะคนแบบกินเยอะไงเหมือนกับว่าเออ
จำได้ อืม ครับ
นิยมเยอะมากขึ้นก็น้ำหนักลดไปจริง
มันดัง
ทีนี้
อืม
ทีนี้ตัวเองอะไปบอกกับคนอื่นว่าลดน้ำหนักได้เพราะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าได้เงินจากการจ้างขายของโดยที่ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลดมาจากการแบบดูแลตัวเองในเรื่องของ
อ่า เออ ใช่
อาหารโภชนาการแต่บอกว่าได้ลดมาจาก การกินยาตัวนี้
กินยาตัวนี้
ก็ได้เงินไป
นะ
อ่า
ครับมีบ่อยน้องเบิร์ตเห็นเปล่าที่เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนฉันแฟนทิ้งเพราะเหตุผลนี้แล้วก็ผอมลงผอมลงผอมลงแล้วก็สุดท้ายอุ้ยทำไมคนก็เข้าไปถามทำไมผอมลงเอากินยาตัวนี้นี่ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมาจากเรื่องอื่นก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะค่ะ
ตอนนี้คืออย่างที่บอกอย่างเงี้ยมีเยอะมากน้องเบิร์ตต้องไปดูใน TikTok อย่างเงี้ยเต็มเลย
อืม
อืมใช่
ใช่
ก็เป็นรูปสมัยอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
และทีนี้คือบาง ค่ะคนที่เป็นลูกหลานนะคะพี่ต่ออย่างเคสนี้ก็เหมือนกันเขาก็บอกว่าจริงๆเราก็มีการห้ามแล้วนะคะว่าเออไม่ให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนอย่างที่พี่ต่อบอกคือมันได้ยินทุกวันน่ะได้ยินทุกวันแล้วก็เหมือนกับเออลองซื้อมาแล้วบางทีคือการซื้ออ่ะเขาไม่ได้ซื้อน้อยๆลองด้วยนะคุณเพราะมันก็จะมีโปรโมชั่นล่อใจใช่ไหมว่าถ้าซื้อขวดเดียวราคานี้แต่ถ้าซื้อยกลังราคาจะลดไปอย่างนี้กินได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็
อืม อืม ใช่ เออ เออ ใช่
ซื้อมาเยอะเลยทีนี้พอซื้อแล้วเกิดการเสียดายซื้อแล้วก็กินเถอะ
อ่า เออกินเข้าไป
ก็เลยมีปัญหา
ฮะ
ใช่
ใช่เพราะมันอาจจะไม่มีผลทันทีแต่มันเป็นการสะสมอะนะครับของสารเหล่านี้ก็ได้อะน้องเบิร์ตเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเยอะมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะมีบ่อยมากที่มีลักษณะอย่างนี้แล้วอย่างแบบยิ่งใส่สเตียรอยด์มันจะเห็นผลเร็วไงน้องเบิร์ตก็ยิ่งไปบอกโอ้ยฉันกินตัวนี้สิดีอ่ะคนอื่นแห่กินกันใหญ่เลยทีนี้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เออก็บอกต่อๆกันไปอีกนะครับ
ค่ะ อ่า
คือ
หรือยังไงดีแล้วเรา
คือก็ต้องสืบเนื่องจากเรื่อง ครับ
เออเราต้องระวังยังไงดีคะ
คือสืบเนื่องจากเรื่องนี้ สืบเรื่องจากเรื่องนี้ด้วยครับน้องเบิร์ต
อืม
คือปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับสื่อนะมันไม่ค่อยถูกควบคุมในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อ่ะโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ครับน้องเบิร์ต คืออย่างการโฆษณาในทีวีเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างจะควบคุมง่ายไง นะมันเป็นหลักฐานได้ง่ายแต่อย่างในสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยอย่างมากก็ปลิวนะครับก็ไม่มีคนไปฟ้องเป็นเรื่องเป็นราวกันอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นบ่อยๆ3
ค่ะ
วันเห็นผล4 วันเห็นผลอาทิตย์หนึ่งเห็นผลหนึ่งกล่องเห็นผลเลยอะไรเงี้ยพอไปถามจริงๆก็แล้วแต่คนนะคะ
อืม
แต่คุณเอามาเขียนไว้แล้วอ่ะใช่ไหม
อ่า ค่ะ
เข้าไปคนก็จะรู้สึกแบบเออเอามาลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นซึ่งตรงนี้เราไม่มีการเข้าไปตรวจสอบควบคุมอย่างดีสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คืออยากให้รู้เท่าทันสื่ออะครับ
อืม ค่ะ อืม
เนาะ เท่าทันว่าสื่อเหล่านี้เขาใช้คำต่างๆใช้สิ่งเหล่านี้มากระตุ้นเราดังนั้นเราต้องมีสติในการที่จะรับสื่อเหล่านี้แล้วมา ความจริงซิเป็นไปได้เหรอ3 วันเห็นผลเป็นมาทั้งครึ่งชีวิตอ่ะกินไป3 วันมันจะเห็นผลเลยเหรอนะโลกนี้
ค่ะ อืม
พื้นฐานโลกเป็นยังไงลองเข้าไปศึกษาดูก่อนเป็นไปได้เหรอต่อมลูกหมากโตกินไอ้เนี่ยสามวันเห็นผล ดีขึ้นเลย
อืม
มันมียาแบบนี้จริงๆเหรอใช่ไหมครับดังนั้นโรงพยาบาลก็ต้องไม่ต้องทำแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหม อันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจให้ดี
อืม อืม อืมค่ะ
นะครับ ก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่อยากสอน
ซึ่ง
ผู้บริโภคคนฟังทั้งหลายนะให้รู้เท่าทันสื่อในเรื่องของตัวโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบนี้
อ่า
ครับ
อืมค่ะซึ่งจริงๆตอนนี้เรามีการรณรงค์เรามีการออกมาบอกเตือนกันในเรื่องของ fake news หรือว่าเรื่องของมิจฉาชีพที่อาจจะเข้ามาในหลายรูปแบบทั้งในการโทรศัพท์
ครับ
SMS ออนไลน์การโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆในเรื่องของการโฆษณาเกินจริงอันนี้เราก็ควรที่จะสร้างความตระหนักรู้ให้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่ได้ตามในเรื่องของออนไลน์เพราะว่าคนอยู่บ้านต่างจังหวัดนะบางทีเขาก็ไม่ได้ใช้สื่อออนไลน์หรอกคุณ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
เออก็อาจจะต้อง
อันนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย
ใช่ค่ะลูกหลานอาจจะต้องไปบอกให้ถี่หน่อยไหมคะ
ใช่ อันนี้ต้องฟังต้องคือมันเป็นหลักการนะน้องเบิร์ตทางนิเทศอะสมมติว่าน้องเบิร์ตเนี่ยชอบรายการนี้เนาะรายการสมมติคุณป้าคุณน้าคุณยายอย่างเงี้ยทำกับข้าวไป
อืม อืม
ทำสวนไปเปิดวิทยุฟังไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชอบรายการนี้เขาเปิดเพลงลูกทุ่งที่ตัวเองถูกใจเปิดเสร็จเขาก็มาโฆษณาขายของนู่นนี่นั่นนะครับอ้าวยาตัวนี้เป็นยาไทยสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
พูดไป
ค่ะ
วันแรกไม่รู้สึกวันสองไม่รู้สึกฟังเขาทุกวันทุกวันเอ๊ะเริ่มปวดปวดเอ๊ะซื้อไอ้นี่ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้น
อืม
น้องเบิร์ต
ค่ะ
มันเป็นสิ่งเร้าอะครับมันก็ค่อยเร้าขึ้นทุกวันมันก็เป็นไปได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะแล้วยิ่งต่างจังหวัด
ก็อย่างที่บอกน้องเบิร์ตนะว่าไม่ใช่สื่อออนไลน์อย่างเดียว
ค่ะ เออคือโฆษณาทางวิทยุมีผลมากๆเลยนะคะอย่างเช่นเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็จะฟังวิทยุเนาะด้วยความที่มันสะดวกฟังไปด้วยแล้วก็ทำอะไรไปด้วยได้แล้วมันจะมีแบบนี้ด้วยนะคะพี่ต่อคือเหมือนกับอยากได้ตัวเนี้ยแล้วก็ไปบอกให้ลูกหลานซื้อให้แต่ลูกหลานนะรู้ไงว่ามันเป็นของไม่ดีมันเป็นของที่แบบไม่มีความน่าเชื่อถือกลับกลายเป็นออกอาการน้อยใจว่าลูกไม่รักบ้างลูกขี้เหนียวบ้างไม่ซื้อให้อีก
อืม ครับ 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 อืม อืม ครับ อ่า
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นแอบไปซื้อหรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวก็ได้ว่าเออเนี่ยลูกไม่รักทำไมแค่นี้ถึงไม่ซื้อให้กลายเป็นอย่างนั้นไปทั้งๆที่จริงๆลูกก็อธิบายแล้วว่ามันอันตรายอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนกับก็คนข้างบ้านแล้วหายอ่ะทำไมแบบ
อ่า อืม อืม อ่าใช่
แม่อยากหายบ้างอะไรเงี้ยเออ
<laughs> เออลูกไม่รักลูกงกเนี่ยที่พูดอย่างนี้หมายความว่าไม่อยากเสียเงินนะสิไม่อยากให้แม่หายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า ใช่ ค่ะ
อันนี้
อืม
ก็ น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะอืม
ครับ
ซึ่งจริงๆเราพูดเรื่องนี้กันบ่อยๆทีนี้มันน่าจะต้องมีหน่วยงานที่เข้ามาดูแลตรงนี้ไหมว่าเอ๊ะสิ่งที่โฆษณาอยู่ตอนนี้เพราะว่าคืออย่างบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคนไปร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มีการตรวจสอบใช่ไหมคะทีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูหรือมาสอดส่องสินค้าแบบนี้หรืออะไรที่มันดูแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีมากขึ้นหรือเปล่าอะค่ะ
ใช่ ครับ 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 ครับจริงๆควรจะมีอะครับน้องเบิร์ตมาตรฐานมันน่าจะมีการควบคุมกันอย่างดีเนาะเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งเร้าน้องเบิร์ตมันมาเรื่อยๆครับมันอาจจะไม่มีผลในวันเดียวเนาะมันอาจจะถูกกระตุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่ง
ค่ะ อืม
อาจจะต้องหันมาซื้อสินค้าเขารวมถึงสินค้าบางอย่างเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่มีผลเสียหายในทันเดียวทีเดียวแต่น้องเบิร์ต
ค่ะ อืม
ใช้มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันเป็นสารสะสมก็มีดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีเจ้าทุกข์ไง
อืม
พอถึงเวลาเป็นก็หาตับต้นตนปลายไม่ได้ว่าจริงๆฉันมีอาการนี้มาจากไหน
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่ากินไอ้น้ำยาสมุนไพรเนี่ยมา2
อืม
ปีแล้วหยุด แล้วไอ้ผล ที่น้ำยาสมุนไพรตัวเนี้ยมันอาจจะมีให้สารสะสมบางอย่างแล้วมีผลแล้วมันมีผลตอนหลังกับตับกับไตอะไรอย่างเงี้ย ก็มีใช่ไหมครับมัน
ค่ะ อืม
ก็หาการไปร้องทุกข์ได้ยาก
ใช่
ใช่ไหมครับว่ามันมาจากตรงนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีทางเดียวคือหน่วยงานภาครัฐอาจจะต้องไปมองตรงนี้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันในยุคก่อนๆเนี่ยเราเข้าใกล้สื่อน้อยกว่านี้นะน้องเบิร์ตเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนคุณจะฟังวิทยุคุณก็อาจจะต้องไปเอาวิทยุซื้อวิทยุเนี่ยปัจจุบันคุณฟังจากโทรศัพท์ฮะทุกคนมีโทรศัพท์น้องเบิร์ต
อืม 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 อืม
เราเข้าใกล้สื่ออยู่แล้วอ้าววันนี้ทำกับข้าวใช่ไหมเอาโทรศัพท์เปิดเพลงนั่งทำอะไรเงี้ยเปิดช่องวิทยุก็ได้อะ
ค่ะ
นะครับเปิด
อืม
YouTube ซึ่งสิ่งพวกนี้มันมากับ สื่อเหล่านี้อยู่แล้วนะเรา
อืม
คนประชาชนเข้าใกล้สื่อดังนั้นมันถูกกระตุ้นและถูกเร้าได้ง่าย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ภาครัฐต้องรู้เท่าทันเหล่านี้แล้วก็ช่วยประชาชนด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะไม่ใช่ทุกคนจะรู้เท่าทันสื่อได้เท่าคนกรุงเทพคนที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เข้าที่มีความรู้อะครับ นะครับ
อืมอืมค่ะคนแก่ก็ว่าน่ากลัวแล้วนะคะพี่ต่อบางทีก็จะมีเด็กอะค่ะเด็กที่บางทีเนาะเล็กๆอะอาจจะแบบตัวผอมไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็ห่วงเล่นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็คือเป็นธรรมชาติของเด็กเนาะที่เด็กจะแบบห่วงเล่นมากกว่าที่จะกินโอ้โหจะกินทีนึงเนี่ยต้องแบบอ้อนวอนลูกกินข้าวเถอะทีนี้คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าก็เป็นห่วงไงกลัวหลานจะไม่โต
อืม ครับ อืม อืม อืมอืม อืม ครับ เออ เออ
ก็เลยไปเชื่อพวกโฆษณาแบบเนี้ยค่ะที่แบบกินแล้วทำให้เด็กอ้วนดูสมบูรณ์
เออ ครับ
แล้วก็ซื้อมาให้ลูกกินบางทีคือคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานแล้วก็ปล่อยลูกไว้กับปู่กับย่าตายายก็ลูกก็กินไปโดยที่เราก็ไม่รู้อ่ะทีนี้พอมันมารู้อีกทีหนึ่งคือมันก็สะสมไปเยอะแล้วอะค่ะพี่ต่อ
อืม ครับ อ่า อืม ใช่โอ้
อืม
โหพอมองไปตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะน้องเบิร์ตเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับมาทำงานในกรุงเทพไงใช่ไหมครับมีลูกก็ให้คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเลี้ยงอยู่ที่บ้านตัวเองก็ทำงานในกรุงเทพก็คุณปู่คุณย่าส่งเงินไปคุณปู่คุณย่าจะเลี้ยงยังไงก็ไม่รู้อะใช่ไหมไม่มีคนแนะนำเงี้ย
อืม ค่ะ อ่าใช่
เราไปฟังสื่อเหล่านี้ก็อาจจะทำอะไรแบบนี้ก็ได้ซึ่งอาจจะมีผลกับพัฒนาการของเด็กในอนาคตตอนโตมันอาจจะไม่มีผลณวันนั้นทีเดียวนะครับแต่อาจจะมีผลสะสม
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะน้องเบิร์ตอืม
ค่ะอืมนี่แหละ เขาก็เลยบอกว่าการความรู้เท่าทันสื่อบางทีเราก็ต้องมีการ
ครับ
บอกกันเหมือนกับยังไงย้ำเตือนเนาะให้มันแบบคิดถึงอยู่เสมอบางทีโอเควันนี้รู้แหละ
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นไปเจอสิ่งเรามากขึ้นก็ลืมไป ทำให้อาจจะตัดสินใจซื้ออะไรพวกเนี้ยมากินแล้วสุขภาพเราบางทีคือก็เข้าใจว่าเป็นห่วงสุขภาพแต่มันจะเป็นการซ้ำเติมหรือเปล่าในการกินของพวกนี้เข้าไปอะค่ะ
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่น้องเบิร์ตจริงๆด้วยและอีกอย่างเวลาคนเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขา
อ๋อ
อยู่ในภาวะที่จิตตกอยู่แล้วน้องเบิร์ตต้องการจะหาอะไรมาตอบสนองสิ่งนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นสติมันอาจจะหายไปความรู้เท่าทันมันอาจจะหายไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะค่ะโอ้
ครับ ครับ
ก็น่ากังวลจริงๆด้วยอะนะคะก็ข่าวแบบนี้จริงๆพอเห็นมันก็ไม่ได้เห็นแค่ครั้งเดียวเนอะมันเห็นมาเรื่อยๆแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะยังมีอยู่อะค่ะอาจจะเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างแต่เคสเนี้ยเนี่ยต้องขอขอบคุณคนที่เขาอนุญาตให้เผยแพร่เลยเพราะว่าอันเนี้ยทั้งคุณหมอทั้งลูกของคุณป้าที่ว่าสะโพกไอเขาเรียกอะไรกระดูกสะโพกหายไปเนี่ยเออเขาก็ยินดีที่จะให้
ครับ โอ้โห ครับ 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 ครับ
ครับ ในเบรกที่ 2 ของ Love Talk ครับ ผมอภิชาติวิชัยยะผู้ดำเนิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังให้เป็นอย่างอื่นเยอะขึ้นอ่ะไม่ใช่แค่แบบกลืนลงไปแล้วนั่นนะบางคนต้อง
อืม
ลำไส้ทะลุใส่ท่อช่วยหายใจช็อกติดเชื้อในกระแสเลือดมาอีกต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจอีกมันเป็นแค่เม็ดกระท้อนที่กลืนลงไปเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ อืม เออ มันก็เป็นข่าวที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เยอะเหมือนกันนะน้องเบิร์ตเนาะเออ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคนี้เนาะอืม
เออแต่บางคนเขาชอบไงเขาบอกว่าคือไอ้ส่วนที่อร่อยที่สุดของกระท้อนมันคือเม็ดใช่ไหมคะคุณ
อันนี้น่าสนใจ ใช่ใช่แต่เราไม่กล้านะน้องเบิร์ตกล้ากินป่ะ
เออ ไม่กล้าค่ะแต่ก็มีบางคนที่บอกว่ากลืนบ่อยมากนะเออกินทุกครั้งก็ไม่เป็นอะไรนะก็คือโชคดีแหละ
เนาะไม่กล้ากลืน เออ อ๋อแบบ
อ๋อ
คือเมืองไทยนี่ต้องเป็นแนวนี้ว่าเหมือนกับพวกคนญี่ปุ่นที่ต้องกินปลาปักเป้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะบางคนกินกินกินได้บางคนกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเอาก็เตือนๆกันนะครับอย่าเสี่ยง
อืม อืมอืม อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณอาจจะไม่ใช่เป็นผู้โชคดี
ใช่ค่ะ เออเนาะ
เออเขากลืนได้เราอาจกลืนไม่ได้ก็ได้
กินแต่เนื้อค่ะ ใช่กินแต่เนื้อก็พอบางทีเออเข้าใจแหละว่าอย่างสมมติทุเรียนซื้อมาแพงก็ไม่ต้องกินไปทั้งเม็ดก็กินเนื้อแล้วเม็ดทิ้งไปได้
อืม แหมมันก็เกินไปใครจะไปกินเม็ดทุเรียน คุณมันขม
อ้าวเหรออ่ะคุณเคยกินเหรอ
เคย
แล้วไหนบอกว่าไม่กิน
นานๆนานๆนานๆกินทีไงทุเรียนมันแพงอ่ะโอ้ยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ทุเรียนไม่น่าเชื่อนะลูกเป็นหมื่นน่ะที่เขารีวิวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมตกภูละกี่บาทกินเม็ดเข้าไปด้วยเลย
ค่ะ อันนั้นเราก็ได้แต่ดูค่ะ
<laughs> จริงเหรอ
ได้แต่ดูค่ะ <laughs> ไม่ได้กินจริงในชีวิตจริงค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ต่อนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับลุงเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเตือนภัยกันอะนะคะคุณผู้ฟังวันศุกร์แบบนี้บางทีเราอาจจะขับรถไปต่างจังหวัดวันเสาร์อาทิตย์แล้วอาจจะได้ยินโฆษณาแบบนี้บางทีก็อาจจะได้มาฉุกคิดว่าเออเมื่อวานฟังรายการพี่ต่อมาหัวเราะในรายการแล้วก็มีเตือนแบบนี้เราจะได้เอาไปเตือนคนอื่นด้วยอะนะคะอ่ะหมดเวลาสำหรับช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในช่วง2ประเด็นร้อนค่ะ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย